สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รัฐเพิ่งกลับเข้าบ้านนะคะ ดูค่ะ รัฐได้อันนี้มาแล้วนะคะ สิ่งที่รอคอยค่ะ สิ่งที่หลายๆท่านรอคอยนะคะ พอดีเขาส่งอีเมลมาให้รัฐนะคะ ตั้งแต่วันที่8นะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าGoogle Adsense เนี่ยนะคะ จะมาถึงรัฐประมาณ1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์นะคะ ส่งมาวันที่8วันนี้ถึงแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจรัฐนะคะ รัฐได้มาแล้วนะคะ แสดงความดีใจกับรัฐด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะได้มาแล้วค่ะ ได้จริงนะคะ เพื่อนทุกคนนะคะที่ทำ YouTube อยู่นะคะ ที่ยังไม่ได้พินนะคะ Google Adsense นะคะ ยังไม่ได้นะคะ อย่าท้อนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ ลงคลิปไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราผ่านกฎแล้วนะคะ เราก็พยายามทำคลิปนะคะ ถ้าขยันก็ทำทุกวันนะคะ ถ้าไม่ขยันก็อาทิตย์ละ2ครั้งก็ยังดีนะคะ เราทำไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะคะที่รอคอยมาถึงแน่นอนนะคะ รัฐขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนของเราทุกคนเลยนะคะ ได้ทุกคนนะคะ แล้วก็เราสามารถสร้างรายได้ได้จริงนะคะYouTube เขาจ่ายเงินจริงนะคะ แล้วก็ได้รหัสมาแล้วด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้รัฐนะคะ รัฐมีวันนี้ได้ก็รัฐก็ขอขอบคุณตัวรัฐเองด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ได้เป็น จับมือไว้นะคะ จับมือไว้แล้วก็เราก็ไปด้วยกันนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ Google Adsense นะคะ ใครที่ยังท้ออยู่นะคะ อย่าท้อนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เหมือนกันนะคะ รัฐทำได้นะคะ ทุกคนต้องทำได้เหมือนรัฐนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ต่อด้วยการเปิดกล่องกับรัฐนะคะ เมื่อกี้นี่ให้ดู Google Adsense นะคะ มาพร้อมกันเลยนะคะ มาส่งนะคะ รัฐไม่อยู่บ้านนะคะ เมื่อกี้รัฐไป เดินป่าใกล้ๆบ้านนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เขามาส่งของนะคะ รัฐไม่อยู่ก็เลยไปฝากเพื่อนบ้านไว้นะคะ เพื่อนบ้านรับไว้ให้นะคะ เสร็จแล้วรัฐยังไม่รู้เลยนะคะ ว่ารัฐสั่งอะไรรัฐลืมนะคะ เดี๋ยวรัฐมาแกะพร้อมๆกันเลยนะคะ มาแกะพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเป็นอะไรนะคะ รัฐยังไม่ทราบเลยนะคะแอร์วินมุลล่ะนะคะ แต่เป็นชื่อของรัฐนะคะ ว่ารัฐสั่งอะไรแล้วก็ลืมนะคะ เอามาแกะพร้อมกัน อาซู พรมนะคะพรม เป็นพรมค่ะเป็นพรมนะคะ นะคะเป็นพรม พรมสำหรับห้องน้ำอ่ะนะคะ พรมสำหรับห้องน้ำ รัดสั่งไปแล้วรัดลืม นะคะ รหัสเขาเดี๋ยวก่อนรัดจะแกะดูแป๊บหนึ่งว่า เราประทับใจหรือเปล่านะคะ ถ้าเราไม่ประทับใจเราก็สามารถส่งคืนได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะท่านหา แล้วรัฐจะมาแกะดูข้างในเขาก่อน ที่ติดเขาอยู่ตรงไหน ไม่มีที่ติดนะคะ ด้านนี้ก็ไม่มีที่ติด ด้านนี้ก็ไม่มีเช่นกันนะคะแล้วก็ใช้ตัดเอา นะคะ ว่ามีกี่ผืนนะคะ เราจะตัดดูว่ามีกี่ผืน ถ้ามีผืนเดียวจะไม่เอานะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วพรมเนี่ยเขาจะเป็นเซต ส่วนมากพรมจะเป็นเซตนะคะ เซตหนึ่งจะมี3ผืนนะคะ แต่รัดลองดูแป๊บหนึ่ง ว่ามี3ผืนหรือเปล่านะ นะคะ ทำอยู่โต๊ะ ห้องครัวนะคะ เป็นพรมแบบนี้นะคะ เป็นพรมแบบนี้แต่ไม่มีนะคะ เป็นพรมแบบนี้แต่ไม่มีมีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวค่ะ มีผืนเดียวแต่ไม่มีผืนอื่นเลยนะคะ ไม่มีผืนอื่นไม่ได้เป็นเซตนะคะ ไม่ได้เป็นเซตค่ะ เป็นผืนเดียวเลยอะ แต่ว่าที่เขาถ่ายรูปให้เราดูมันเป็นเซตนะ แต่อันนี้มันเป็นผืนเดียว เขาจะส่งกลับหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีคู่ มันไม่มีเป็นเซตนะคะ แล้วก็ไม่ใช่สีที่เราสั่งด้วยนะคะ ไม่ใช่สีที่เราสั่งด้วยค่ะ ตกลงรัฐจะส่งกลับ นะคะส่งกลับ เพราะว่าตอนที่เราเข้าไปดูในแคตตาล็อกอะนะคะเขาเป็นเซตนะคะเป็นเซตมีทั้งหมด3ผืนนะคะแต่ที่นี้ส่งมาเป็นผืนเดียวค่ะเป็นผืนเดียวรัฐก็เลยมีความรู้สึกไม่ประทับใจนะคะ แล้วรัฐต้องส่งกลับ นะคะ โอเคค่ะเปิดให้ดูแล้วนะคะ